พออายุ 30 บวกก็เจอกับตัวเองเลย ใครไม่อายุ 30 บวกคงไม่รู้แน่ๆว่า ริ้วรอยตีนกา ฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำมันมาง่ายขนาดนี้เลยทุกคน ตอนอายุ 20 ออกแดดใส่ครีมกันแดดก็เอาอยู่แล้ว ตอนนี้ต้องควบคู่ไปด้วยการทานคอลลาเจนค่ะ คือเราไปทราบมาว่าหลังจากที่เราอายุ 30 ขึ้นไปนะคะ คอลลาเจนในผิวเนี่ยก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะทำให้เห็นรอยตีนกาอะไรต่างๆมากมายเลย จากงานวิจัยนะคะ เขาก็บอกให้เพิ่มคอลลาเจนเข้าไปให้กับผิวของเราได้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยก็จะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ให้กับผิว แล้วก็บำรุงทำให้ผิวเราเนี่ยไม่เหี่ยวง่ายชะลอวัยนะคะ หน้าเด็กอยู่เสมอค่ะสำหรับใครที่อยากจะทานคอลลาเจนก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนค่ะ ก็แปะตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกได้เลยค่ะ ไม่ต้องไป search หาให้เสียเวลา ตัวนี้ยาย่าทานอยู่นะทุกคน บอกเลยว่าขนาดยาย่ายังทานเลย แล้วเราจะไม่ทานได้ยังไง อย่าลืมไปเช็คกันในตะกร้านะคะ แล้วแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักได้เข้ามาซื้อไปทานกันเพื่อผิวที่สวยใส